ตอนนี้ ลูกชายของอาจารย์สุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ย อาจารย์สุรินทร์มีลูก3คนนะครับ2คนเนี่ยมาสายวิชาการนะครับก็เลยส่งอีเมลบอกว่าตอนนี้ ฟูอาดี้พิศสุวรรณนะแล้วก็มี เดี๋ยวมันมีลูก2คนนะครับเป็นอาจารย์ คนหนึ่งก็คือฟูอาดี้พิศสุวรรณเนี่ยเป็นคนลูกชายคนโตนะ ก็ ทำปริญญาเอกอยู่ที่ออกซฟอร์ดปริญญาโทจากที่เดียวกับพิธานะครับเขาก็เป็นเพื่อนกันนะครับแล้วมาเป็นที่ปรึกษาพรรคของพิธาเขาอยู่แป๊บหนึ่งนะตอนนี้ก็ กำลังจะจบปริญญาเอกหรือจบแล้วก็ไม่รู้นะที่ออกซฟอร์ดอันนี้ก็คือฟูอาดี้พิศสุวรรณเดี๋ยวผมให้ดูลูกชาย อาจารย์สุรินทร์พิศสุวรรณ2คนนะครับก็ถือว่าเป็น สำหรับผมถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่เป็นนักคิด การศึกษาสูงตั้งแต่เมืองไทยต่อไปถึงต่างประเทศและบังเอิญ เป็นลูกคนเก่งคนดังที่ผมยกย่องชื่นชมหรือจะเรียกว่าบูชาที่จากโลกนี้ไปแล้วคืออาจารย์สุรินทร์พิศสุวรรณของผมเนี่ย พ่อจากไปแล้ว เมื่อปี 2017 อายุเพียง 68 แม่ผมก็ไม่อยากจะ ย้อนกลับไปเดี๋ยวครอบครัวมาฟังแล้วจะมีความรู้สึกว่าอาจารย์ คือไม่รู้ว่า คนเก่งที่สุดในประเทศไทยเนี่ยมีหลายคนล่ะนะแต่ที่ผมรู้จักมากที่สุดเพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมสมัยแล้วก็ได้ใกล้ชิดในแง่ผมตามท่านทำข่าวสัมภาษณ์ท่านก็มีเมตตา นะแล้วรู้จักกันมาระยะยาวนานในช่วงที่เป็นนักวิชาการและท่านเป็น เลขาอาเซียนนะครับดร.สุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ยผู้พ่อจากโลกนี้ไปเมื่อปี 1900เมื่อปี 2017 นะครับที่จริงยังไม่ถึงวันครบรอบจากไปอ่ะนอกประมาณสักเดือนอะไรอ่ะพฤศจิกามั้งปลายปีค่อยพูดกันแล้วกันนะครับแต่ว่า อาจารย์สุรินทร์ผู้พ่อเนี่ย เป็นอาจารย์รัฐศาสตร์จบธรรมศาสตร์แล้วก็ไปต่อแคลมอง ไปเคนาคอลเลจแล้วก็ไป PhD ที่ฮาร์วาร์ด แล้วมาดูลูกสองคนนะขออภัยที่เราจะไม่พูดถึงลูกอีกคนนะครับเพราะว่าเอาเฉพาะลูกนักวิชาการแล้วกันนะครับ เดี๋ยวน้องอย่าหาว่าลุงไม่ได้พูดถึงนะครับลูกเก่งทุกคนแหละนะครับ ลูกชายคนโตเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยฟูอาดี้พิศสุวรรณ ที่เคยเป็นที่ปรึกษาให้กับพรรค อนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนเนี่ยครับแล้วเขาก็ จบ ปริญญาโท Public Policy มหาลัยฮาร์วาร์ดแล้วก็ไปทำปริญญาเอกที่ออกซฟอร์ดนะครับ เป็นมหาลัยที่ผมไปลูบคลำประตูไปอังกฤษแล้วก็นั่งรถไป รอบนอกนะครับไป คลำประตู <laughs> เราไม่มีวันได้เข้าหรอกครับได้เดินผ่านประตูก็ได้แต่ผมก็ฝันว่าสักวันหนึ่งโอเคฟูอาดี้นี่เก่งมากนะครับ ก็เป็น PhD candidate ครั้งสุดท้ายที่ผมทราบข้อมูลเห็นก็มาคุยกับอาจารย์คุยกับคุณสุทธิชัยยุ่นอยู่นะครับ จบยังก็ไม่รู้นะครับอาจจะจบแล้วก็ได้เพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ นักเศรษฐศาสตร์ เพื่อนบ้านผมนะครับที่จบคอร์เนลด้วยกันนะเป็นนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็ไปบรรยายมหาลัยที่ญี่ปุ่นคือเป็นคนเก่งรุ่นใหม่รุ่นเดียวกันแหละนะครับ ก็อีเมลมาบอกผมว่า เดี๋ยวผมกำลังขออนุญาตถ้าเอ่ยชื่อถ้าไม่ว่าก็ไม่เป็นไรผมกลัวเอ่ยชื่อแล้วแกจะเขินนะครับแต่ว่าเอาเฉพาะบอกว่า ในสุด ฟัวดี้ก็มาเป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์ฟัวดี้เนี่ยอยู่เมืองไทยแล้วก็ทำปริญญาเอกอยู่ที่ออกซฟอร์ดแล้วก็ใกล้จบหรืออาจจะจบแล้วนี่ผมไม่มีข้อมูลล่าสุดนะครับฟัวดี้ช่วยบอกลุงด้วยแล้วกันนะ ก็ตอนนี้ฟัวดี้สอน อยู่ที่ธรรมศาสตร์ เขาอยู่สายรัฐศาสตร์การเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ใครได้เป็นลูกศิษย์ฟูอาดี้นี่ผมว่ามันมากเลยนะครับเขาเป็นรุ่นใหม่จริงๆนะครับเป็นรุ่นใหม่จริงๆจะเรียกว่าเป็นรุ่น generation อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่อยากกระทบกระเทียบเสียดสีคุณแพทองธารไปอีกแล้วนะครับคือก็จะรุ่นเดียวกันแหละนะครับเก่งนะครับก็ข่าวล่าสุดที่ผมได้เมื่อวานคือไม่ใช่ข่าวระดับชาติละข่าวระดับครอบครัวของผม <laughs> ที่ผมคุ้นเคยเนี่ย มาเป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์ ยิ่งหนักเข้าไปอีกไอ้เจ้าน้องชายนะครับ ทางขวามือนะครับฟิกรีพิศสุวรรณ จบ PhD Economic ที่ Cornell University ที่เดียวกับอาจารย์ หลานเพื่อนบ้านผมเนี่ยครับที่ส่งข่าวมาเนี่ยก็สอนเศรษฐศาสตร์อยู่ธรรมศาสตร์อินเตอร์เนี่ยครับแล้วก็ไปสอนที่โตเกียวคือคนรุ่นนี้เก่งๆนะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มาเป็นนักการเมืองนะผมก็เสียดายน่าจะดึงให้หลงทางทางการเมืองสักนิดหนึ่งช่วยกระตุ้นให้ เกิด ความปั่นป่วนทางการเมืองในทำนองที่บวกขึ้นดีขึ้นก็ได้แต่โอเคอยู่สายวิชาการนะสร้างลูกศิษย์แล้วกันนะครับฟิกรีไปเป็นอาจารย์คอร์เนลครับ PhD Economic ที่คอร์เนลนะฟิกรีตอนนี้ก็เป็นอาจารย์คอร์เนลแล้วก็ก่อนหน้านั้นเขาก็ไปสอนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สองคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ และที่สอนอยู่ที่ Cornell University คือสอนเด็กฝรั่งนะครับคนไทยสอนเด็กฝรั่งนี่ โอเคมีชาวต่างชาติเรียนอยู่ที่นั่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาลัยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกานะครับ ฟิกรีพิศสุวรรณนะ สอนคอร์เนล ส่วนฟัวดี้เขาเลือกกลับมาเมืองไทยเขาจะสอนออกซฟอร์ดสอนที่ไหนก็ได้หมดนะครับ นะเพียงแต่ว่าฟัวดี้คือสองคนผมเดาว่าคงจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันนิดนึงนะ แต่ว่าความเป็นผู้ใหญ่ความหนักแน่นในบุคลิกที่ผมเห็นทั้งสองคนที่เคยเจอบ้างนะครับ แบบไม่ใช่ว่าใกล้ชิดแต่ว่าผมจะใกล้ชิดกับพ่อเขาอยู่นะครับในแง่ของการทำงานหรือว่าสัมภาษณ์ข่าวสารอะไรพวกนี้ สองคนเนี้ย ไม่ใช่ คนที่ประเภทฉาบฉวยโชงชางแต่ว่าลุ่มลึก ผมว่าเป็นนักคิดทั้งคู่ คนหนึ่งเลือกทางเดินเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยคอร์เนล อีกคนหนึ่งเลือกทางเดินเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผมสงสัยนะฟาวดี้ <laughs> ยูนะสงสัยจะมาทางการเมืองนะครับ นะเริ่มต้นที่นั่นก่อนแล้วกัน <laughs> อย่าหาผมยุเลยนะครับส่วนฟริกกี้เนี่ยผมว่าผมก็บอก อาจารย์ นักเศรษฐศาสตร์ หลานเพื่อนบ้านผมเนี่ย เขาบอกว่าถ้ามีบทความอะไรส่งมาด้วยผมเข้าไปดูในเว็บของเขานะครับผมก็อยากจะอ่านงานคิดงานเขียนของทั้งสองหนุ่มนี้ ว่าจะมา disrupt ประเทศไทยทางด้านอุดมการณ์ปรัชญาเศรษฐกิจการเมืองอย่างไร ก็ยินดีที่ได้ติดตามข่าวขนาดนี้นะครับฟิกรีพิศสุวรรณ อาจารย์คนไทยที่สอนในต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่ใช่ว่าผมตื่นเต้นเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่นี่ เก่งที่หนึ่งใช่เก่งแต่ว่าเท่าที่ผมคุ้นเคยในอดีตนะครับคอร์เนลเนี่ยจะมีอาจารย์ ทักเฉลิมตีรณะสอนอยู่ที่คอร์เนลนะแล้วก็เสกสรรประเสริฐ เสกสรรคุณเสกสรรประเสริฐกุลก็ไปจบ PhD ที่นั่นนะ แล้วก็ภรรยานะ ก็ไปเรียน PhD ที่นั่นเหมือนกันนะ คือ พระองค์พาก็เรียนที่นั่น คือคอร์เนลเนี่ยมีคนเก่งๆเยอะแต่ที่ผมนึกขึ้นมาแบบทันทีก็จะเป็นคาร์ลเซกันสายวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ผู้ส่งยานอวกาศแล้วก็ติดตามดูยานอวกาศ ออกไปถ่ายภาพ blue เรียกว่า ถ่ายภาพโลกนะครับ ก็กลับมาให้เห็น โลกเนี่ยเป็นจุดจางๆสีฟ้า pale blue dot อันนั้นคาร์ลเซแกนคอร์เนลนี่เก่งหลายอย่างแล้วกันนะครับถ้าพูดถึงคอร์เนลผมจะนึกถึงคาร์ลเซแกนนึกถึงอาจารย์ทักเฉลิมธีรณะคนไทยที่สอน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ที่นั่นเนี่ยนึกถึงอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลนะ แล้วก็นึกถึงพระองค์ภานะแล้วนึกถึง นักเศรษฐศาสตร์ที่ผมคุ้นเคยข้างบ้านผม <laughs> คนรุ่นใหม่รุ่นเดียวแล้วตอนนี้เราก็เลยมานึกถึงฟิกรีพิศสุวรรณด้วย ส่วนออกซฟอร์ดเนี่ยโอ้โหนะครับฟาวดี้พิศสุวรรณมีคนเก่งคนไทยที่จบมหาลัยดีๆในโลกนี้อีกหลายคนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะเพียงแต่ว่าผมเอ่ยชื่อสองคนนี้เนื่องจากว่า มันใกล้ตัวนิดหน่อยที่เราได้ข่าวมาแล้วคุ้นเคยก็ขอแสดงความตื่นเต้นดีใจยินดีด้วยโอ้มีอาจารย์ที่ ครั้งแรกที่ผมรู้นะครับตอนที่สอนรัฐศาสตร์อยู่ที่ คณะศาสตร์จุฬาสมัยเป็นหนุ่มใหม่ๆบรรจุเป็นอาจารย์เนี่ย อาจารย์ผู้ใหญ่บอกว่าอาจารย์เก่ารัฐศาสตร์จุฬาชื่อดร.กมลสมวิเชียร ก็ออกจากรัฐศาสตร์จุฬาไปสอนที่ Swarthmore College ก็อยู่รอบนอกของฟิลาเดลเฟียหรือมหาลัยเพนซิลเวเนียของผมเนี่ยครับ อาจารย์กมลนะครับกอไก่มอม้าลอเรือ สะกดต่างกันกับท่านศาสตราจารย์กระมลทองธรรมชาติแห่งบางประมาสุพรรณบุรีของผมผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นก็คือเท่าแก่ผมเลยนะครับ เท่าแก่สู่ขอผมนายเก่าคณบดี รัฐศาสตร์เก่าของผมแล้วก็เป็น รัฐมนตรีอยู่ครั้งหนึ่งด้วยนะครับนั่นกระมล ทองธรรมชาติบางประมาสุพรรณบุรี แต่อาจารย์กมลสมวิเชียร ไปสอนที่ Swarthmore College เป็นมหาวิทยาลัยหรือจะเรียกวิทยาลัยขนาดเล็ก สูงราคาสูง ค่าเทอมแพง คนระดับบน ลูกคนเก่งคนรวยอะไรจะเข้ามาเรียนอาจารย์กมลก็สอนที่นั่นนะครับแล้วก็อาจจะมีคนอื่นสอนอยู่อีกหลายคนนะครับ ที่อยู่ในอเมริกาก็เป็นความภูมิใจของคนไทยเก่งๆที่ไปอยู่ในต่างประเทศนะครับ เอาละครับ <laughs> ก็เริ่มต้นอย่างนั้นนะครับคือเนื่องจากว่า โลกปัจจุบันเนี้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ห่วงใยว่า เมืองไทยมันเปลี่ยนตามเขาไม่ทัน ทั้งๆที่มีคนเก่งแล้วคนเก่งเหล่านี้ มัน บางทีก็ท้อแท้ แล้วพอ ไปเรียนหนังสือขยันเรียนได้ทุนมุ่งมั่นทุ่มเท เรียนจากมหาลัยที่ดีที่สุดในโลกไม่ว่าจะในอังกฤษอเมริกาหรือในยุโรปเนี่ย ก็หวังจะมาช่วยประเทศไม่ให้มันสมองมันไหลออกที่ภาษาฝรั่งเป็นสำนวนฝรั่งนะครับคือ brain drain ไม่ให้ brain มัน drain นะก็กลับมา เพื่อนบางคนนะฮะกลับมาในรุ่นผมที่เรียน ที่ University of Pennsylvania มีอยู่คนหนึ่งเขาเรียนสายโลหะวิทยานะถ้าเพื่อนๆรุ่นเดียวกันคงจะจำได้ว่า เขาเรียนแล้วเขาก็กลับมาสอนที่หาดใหญ่นะ ไปเขาก็กลับไปอยู่อเมริกาไปทำงานที่อื่นที่อเมริกาเพราะว่า ปัญหาคือไม่มีงบวิจัยที่จะพัฒนาการวิเคราะห์โลหะวิทยาอะไรต่างๆต่อไป ไม่ใช่ว่ามหาลัยไม่ดีนะครับเพียงเราไม่มีตังค์รัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมการศึกษาทุ่มเทให้กับงบวิจัยเต็มที่ นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมหาลัยก็ไม่เติบโตเพราะว่าถ้ารัฐบาลต้องการจะให้นักวิชาการวิจัย เพื่อเอาผลมาใช้พัฒนาประเทศทันทีเนี่ยมันไม่ได้ ส่วนใหญ่งานวิจัยมันจะต้องต่อยอดใช้เวลาและบางที10ปี20ปีเสียเงินไปเป็น10เป็นร้อยล้านแล้วยังไม่ได้อะไรที่เอามาผลิตเป็นสินค้าหรือผลิตทำให้เกิดตัวเลขทางเศรษฐกิจขึ้นเนี่ย รัฐบาลทั่วไปนะครับไม่ได้ว่ารัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งก็มักจะท้อแท้บอกอย่างนี้ก็ไม่เอา วิจัยแล้วมันต้องเอามาใช้ได้เลยมันไม่ได้หรอกครับ งานวิจัยที่เอามาใช้ได้เลยอาจจะเป็นวิจัยต่อยอดจากยอดเก่า ก็ไม่เป็นไรก็ดีนะครับแต่มันมีงานวิจัยพื้นฐานโดยเฉพาะยิ่งทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันไม่ปรากฏเป็นรูปธรรมทันทีที่จะมาผลิตเป็นสินค้า มันต้องค่อยๆไปก็ต้องทุ่มเทให้ ตรงนี้ผมไม่เห็นนโยบาย รัฐบาลไทยของแพทองธารของเศรษฐาของอภิสิทธิ์ <laughs> โทษทีอาจารย์อภิสิทธิ์ของลุงตู่ลุงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยที่ประเทศไทยมันถลายลงต่ำอย่างหนึ่ง เพราะว่ารัฐบาลเห็นแก่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าจากงานวิจัยคือวิจัยปุ๊บต้องเอามาใช้ได้ปั๊บ นักวิชาการเขาจะบอกว่าไม่ได้ครับพี่มันต้องหลายๆปีหน่อยทุ่มเทหน่อยอย่าเพิ่งทวงว่าจะเอาอะไรมาใช้นะครับเนี่ยมันก็เป็นเรื่องซึ่งรัฐบาลมองการไม่ไกล อาจจะเป็นตัวอย่างที่ผมอาจจะยกแล้วมันไม่เหมือน กับที่พูดเมื่อกี้นี้เป๊ะนะครับผมเคยเข้าไปทำงาน ในทีวีช่องต่างๆหลังจากผมถลายลงต่ำแล้ว <laughs> ไม่มีงานทำคนก็ไม่ค่อยจ้างนะครับ ก็มีคนจ้าง ก็ยังมีคนจ้างอยู่แต่ผมไปไม่ค่อยยาวนาน ยกตัวอย่างนะครับผมไปเป็นผู้อำนวยการของค่ายแกมมี่แต่ว่าเป็นช่อง Money Channel อยู่5 เดือน เขาก็ยังมันไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม โฆษณาก็ไม่ดีแล้วผมก็พยายามจะเปลี่ยนพนักงาน ให้ก้าวทันโลกให้ออกไปดูโลกกว้างให้ไปลงทุนจ่ายเงินส่งทีมงานไปต่างประเทศไปประชุมอาเซียนซัมมิตให้สร้างบุคลิก พนักงาน นะสร้างผลงานสร้างประสบการณ์ต้องใช้เวลาอย่างน้อย2 ปี เสร็จแล้วไปไปมามันก็ไม่ได้นะครับเพราะมันก็แค่5 เดือนแล้วจะมาทวงอะไรกันนะครับ ผมก็เลยมีปัญหากับเขาเยอะแยะนะ ก็บอกอาจารย์มาแป๊บจะขอ10 ล้านเลยเหรอผมบอกครับผมจะซื้อกล้อง <laughs> ไม่ได้ครับนะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังย่อๆนะครับผมก็ลาออกนะ เหตุผลง่ายๆอย่างนี้นะครับท่านที่รู้ว่าผมลาออกด้วยเหตุอะไรมันซับซ้อนกว่านี้เอาง่ายๆคือเหตุผลใหญ่ก็ลาออก ผมไม่ต้องการให้ผู้ประกาศ ของMoney Channel ไปรับงานนอกให้อยู่ที่นี่ที่เดียวให้เงินเดือนน้อยกว่าเดิม <laughs> เขาก็ไม่เอาโอเคก็ออก ไปอยู่สปริงนิวได้โอ้โห7 เดือนนะครับสปริงนิว ก็เขาก็ตามทุกอาทิตย์เลยว่ายอดโฆษณาไม่เข้าผมก็บอกว่า จัดระเบียบพนักงานต้องส่งเสริมพนักงานต้องสร้างบุคลิกต้องจัดห้องข่าวห้องสตูดิโอสารพัดอย่าง โฆษณาก็ไม่เข้านะครับ ก็ออกดีกว่าเพราะว่าถ้าผู้บริหารต้องการผลระยะสั้นเนี่ยผมทำให้ไม่ได้การสร้างคนใช้เวลาระยะยาวการสร้างประเทศที่ยกเอาภาพนี้ค้างไว้บนจอ ฟิกรีฟาอูดีและใครใครนะครับรวมทั้งพิธาธนาธรไหมและใครก็ตามนะครับคนรุ่นใหม่ที่จะมาสร้างประเทศเนี่ยต้องใช้เวลาเขาอาจจะต้องปรับตัวเขาอาจจะต้อง ต่อสู้แล้วอาจจะต้องปรับลดนโยบายไม่รู้ว่าเราต้องให้โอกาสคนเหล่านี้นะ ทีนี้ถ้าเขาไปอยู่ต่างประเทศเขาก็สร้างคน เขาไม่ได้มาสร้างประเทศไทยสร้างคนแล้วถ้าพวกเราเรียนในเมืองไทยเสร็จแล้วไปเรียนกับ ฟิกรีก็ได้นะครับที่คอร์เนลหรือว่าจะไปเรียนกับฟาวดี้ที่ธรรมศาสตร์ก็ได้นะครับหรือเรียนจากโลกยามเช้าโดยกระผมสมเกียรติอ่อนวิมลแบบ เรื่อยๆเฉยๆไปในตอนเช้าทุกวันนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าขณะนี้ท่านผู้ฟังก็กำลังฟังรายการโลกยามเช้า จากกระผมสมเกียรติอ่อนวิมลนะครับ